สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ
วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 26 ธันวาคมปี 25 ค่ะ เรามาอัปเดตส่งกราฟตลาดหุ้นไทยบนดัชนีเซ็ต100 กันเช่นเคยนะคะ วันนี้เซ็ตเราปิด job อยู่ที่ 1,259 จุด หรืออีกไม่กี่วันเท่านั้นเองก็จะสิ้นปีแล้วค่ะ เซ็ตเราก็ยังไม่ไปไหนมาไหนเหมือนเดิม แล้วก็เริ่มต้นด้วยหุ้นใหญ่อย่าง Advance ค่ะ 314 บาทราคาก็ยังอยู่กรอบบน ยังไม่หลุดและก็ยังทำ new high ไม่ได้นะคะ รอบนี้ถ้าไม่ผ่านด่าน 320 และก็มาแตะ 330 บาททรงนี้ก็มีโอกาสที่จะลงมาพักเหนื่อย 300 290 280 แล้วก็ worst case ของเรา 270 บาททรงนี้ หลุดมาเมื่อไหร่มีโอกาสลุ้นกลับตัวเป็นขาลงค่ะ ส่วน AEON ค่ะ วันนี้ปิดแดงอยู่ที่ 100 บาท 50 สตางค์นะคะ โดนเทมานิดหน่อยยังเกาะอยู่โซนแนวรับโซนนี้นะคะ อดีตแนวรับนี่ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าหลุดก็คือขยับมานิดหน่อย 90 บาท worst case ยังให้ที่ 80 บาทเหมือนเดิมนะคะสำหรับ AEON แต่ถ้าไปต่อ next station ในระยะสั้น 108 110 แล้วก็ 118 120 บาททรงนี้นะคะ จะยกไฮมาแตะที่ 144 ด่านสำคัญ อดีตแนวรับเดิมเราให้เป็นแนวต้านทรงนี้ได้หรือเปล่านะคะสำหรับหุ้นใน sector นี้ แล้วก็ส่วนอมตะค่ะ 16 บาท 40 สตางค์ราคาก็ยังปริมปริมยังไม่ไปไหนมาไหนเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้หลุดมาถึงโซน 14 บาทนะคะ หลังจากในช่วงต้นเดือนพฤศจิกาเนาะลงมาพักเหนื่อยโซนนี้แล้วก็ดีดตัวขึ้นมาฮึดสู้รอบที่ 2 แล้วนะ ด่านนี้นะคะ 17 บาทเนี่ยจะยก high มาแตะที่ 18 บาท และก็มาแตะอดีตแนวรับเดิมเหมือนกัน เราให้เป็นแนวต้าน 20 บาทต้นๆทรงนี้ได้หรือเปล่านะคะ ใช่ว่าเขาไม่เคยวิ่งนะ เขาก็เคยมาจากในช่วงราคา 30 บาทเหมือนกัน ในช่วงปลายปี 2024 ผ่านมา 1 ปีราคาก็ยังกลับตัวขึ้นไปไม่ได้ค่ะ ส่วน AOT ค่ะ แตะแนวต้านสำคัญของเรา 55 บาท ชะลอเป็นเรื่องปกตินะคะ นี่อดีตแนวรับเดิมเราให้เป็นแนวต้านด่านสำคัญ ถ้าผ่านไปได้ยกไฮขึ้นมาแตะทรงนี้ค่ะ 60 บาทนิดๆนะคะ 64 บาทนี่แหละค่ะ แล้วก็ผ่านด่านนี้ขึ้นไปได้กลับตัวสวย นี่ best case ของเรา 75 บาททรงนี้นะคะสำหรับ AOT แต่ถ้าแตะโซนนี้ไปต่อไม่ไหว ลงมาพักเหนื่อย 48 บาทก่อน แต่อย่าให้หลุดแนวรับทรงนี้นะ 40 บาทต้นๆนะคะ อดีตแนวต้านเดิมเหมือนกัน ถ้าหลุดเนี่ยมีโอกาสตั้งต้นใหม่ที่เดิมเหมือนกัน 28-30 บาทค่ะสำหรับ AOT แล้วก็ส่วน AP หุ้นในกลุ่มอสังหาราคาก็ยังชะลอค่ะ ยังมาไม่ถึงแนวต้านที่ 9 บาทนะคะ แต่ถ้ารอบนี้ฮึดสู้แล้วไปต่อก็คือผ่านด่าน 9 บาทไปได้จะมาแตะแนวต้านที่ 10 บาท เพื่อยกไฮกลับตัวมันขาขึ้นเหมือนกัน รอลุ้นงบตลอดทั้งปีนะคะสำหรับหุ้นในกลุ่มอสังหาตัวนี้แล้วก็อย่าให้หลุดค่ะ ถ้าหลุดแนวรับทรงนี้ลงมาก็คือ7บาท50 ลงมาเมื่อไหร่ ลงมาตั้งต้นใหม่ worst case ของเรา5บาท80 ถึง 6 บาทต้นๆนะคะสำหรับ AP แล้วก็ส่วนออโรราค่ะ 14 บาท 60 ราคายังทรงๆ ถึงแม้ว่าราคาทองจะบวกขึ้นมานะคะ แต่ว่าออโรราเนี่ยยังยก high มาไม่ถึงด่าน 16 บาทแนวต้านทรงนี้แล้วไปต่อได้นะคะ ก็ยังชะลออยู่โซน 14 บาทนิดๆค่ะ หลุดมาเมื่อไหร่ก็คือ 13 บาททรงนี้เพื่อตั้งต้นใหม่ 11 บาท 80 ถึง 12 บาทต้นๆเช่นกัน แต่ถ้าชะลอแล้วไปต่อ best case ของเขา ถ้าผ่านด่าน 16 บาทขึ้นไปได้นะ นี่แหละค่ะ เราให้ในระยะสั้น 18 บาททรงนี้นะคะสำหรับออโรราตอนที่เข้ามาในตลาดแรกๆก็คือ นี่วิ่งมาแตะอยู่โซนประมาณ 19-20 บาททรงนี้เลยนะคะสำหรับหุ้นในกลุ่มนี้ แล้วก็ส่วนบ้านปูค่ะ 4 บาท 88 สตางค์ราคายังไปไม่ได้ค่ะ พยายามจะผ่านด่าน 5 บาทแล้ว ตั้งแต่ในช่วงเดือนสิงหาปีนี้ แล้วก็มาจนถึงท้ายปีค่ะธันวายังยก high ไปไม่ได้ค่ะ แต่ในความยก high ไปไม่ได้ของเขานี่คือยังไม่ได้หลุด 4 บาทลงมานะคะ แนวรับสำคัญ หลุดมาเมื่อไหร่ โอ้โห worst case ในระยะยาวของเราคือ 2บาท50 ตรงนี้นะคะสำหรับบ้านปู ส่วน BBL ค่ะ หุ้นในกลุ่มแบงก์ยก high ขึ้นมาทีละนิดทีละนิดเหมือนกันนี่ ขึ้นมาแตะใกล้จะปิด job ในระยะสั้นของเราแล้วนะ 170 บาทต้นๆค่ะ ผ่านมาได้นี่คือวิ่งสวยเหมือนกันนะคะตัวนี้นี่ตั้งแต่ในช่วงที่เขาชะลอเนาะต้นปี 2025 นะ ราคา 130-140 บาท แล้วก็ดีตัวพุ่งขึ้นมา อย่าให้หุ้นใหญ่วิ่งค่ะ เราพูดบ่อยเหมือนกัน เวลาเขาวิ่งเนี่ยอะไรก็ฉุดไม่อยู่นะ ถึงแม้ว่าตลาดจะชะลอแล้วก็โดนเทลงมาก็ตาม แต่หุ้นในกลุ่มแบงค์เนี่ยบวกขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย แต่ถึงแม้ว่าเขาจะบวกมาขนาดนี้ มาดู book value per share สักหน่อย ก็ยังไม่ใกล้เคียง book นะ นี่ book เขาคือ 287 บาทนะทุกคน ราคาปัจจุบันเนี่ยบวกพุ่งขึ้นมาถึง 169 บาท แต่ก็ยังถือว่าต่ำกว่า book อยู่นะคะ PBV อยู่ที่ประมาณ 0.55 เท่า ส่วน BCH ค่ะ 10 บาท 50 ก็เดินสวนทางกับหุ้นในกลุ่มแบงก์นี่ สังเกตกราฟของ BBL เมื่อสักครู่นี้คือพุ่งนะ แต่หุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลค่ะ หันหัวทิ่มลงมาชะลออยู่แนวรับสำคัญ 10 บาท หลุดมาเมื่อไหร่เราก็ยังให้ที่เดิม 8 บาททรงนี้ แต่ถ้าไปต่อก็ต้องผ่านด่านนี้ค่ะ 12 บาทขึ้นมาแตะอดีตแนวรับโซน 15 บาททรงนี้ เพื่อยกหายไปต่อนะคะสำหรับ BCH BCP ยังอยู่โซนนี้ค่ะ รวมถึง BDMS หลังจากที่ลงมาแตะโซนแนวรับสำคัญของเรา 18 บาท ก็ชะลอค่ะ แล้วก็ยังยกหายไม่ผ่านด่านแนวรับเดิมอดีตนะคะ 20 บาทของเราไปได้ ตอนนี้รอลุ้นว่าเขาจะไซด์เวย์มากน้อยแค่ไหน นานแค่ไหนค่อยก่อตัวขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ BH ค่ะ ตัวนี้ก็ยังยกหายไปไม่ได้ เพราะว่ากลับตัวเป็นขาลงมานานแล้ว หลังจากที่หลุด 200 บาท อดีตแนวรับสำคัญของเรา หลุดล่วงลงมาทำโลอยู่ที่ 130 บาท ถือว่าลงมาสุดๆเลยนะ ตัวนี้คือลงมาแบบต้นรอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ดีดตัวพุ่งขึ้นมา ยังไม่ผ่านด่านแนวต้าน 200 บาทของเราก็โดนเทลงมาย่ออยู่ ย่อรอบนี้ยังไม่หลุดเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าไปต่อไม่ไหวที่เดิมก่อน 130 แล้วก็ new low ของเราอีกรอบหนึ่ง 120 บาทค่ะ ส่วน BLA หุ้นในกลุ่มประกันก็ค่อยๆขยับปรับขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เราจับตาดูอยู่ค่ะ อย่าให้วิ่งนะคะหลังจากที่ไปต่อไม่ได้ไม่ผ่านด่าน 25 บาท แนวต้านสำคัญของเราก็โดนกระชากเทลงมาทำ new low อยู่ที่ 14 บาทต้นๆ ตอนนี้ก่อตัวขึ้นมาแตะแนวต้านที่ 19 บาทได้แล้วกำลังจะมุ่งหน้ามาแตะแนวต้านสำคัญ แนวต้านด่านหิน 21 บาทค่ะ สังเกตดูพยายามจะยก 2 รอบแล้วนะ แต่ไปไม่ได้ค่ะ รอบที่ 2 นี่คือหลุดทำ new low แล้วรอบนี้ถ้ายก high ไปต่อได้อีก ก็มีโอกาสที่จะวิ่งมาปิด job ในระยะสั้นเหมือนกัน 25 บาทนะคะสำหรับ BLA นี่ใช่ว่าเขาไม่เคยวิ่งนะ เขามาจากราคานี่ 30 บาทต้นๆ ในช่วงต้นปี 2023 ก่อนที่จะโดนเทลงมาในช่วงปี 2025 นิวโลมาจนถึง 14 บาท แล้วค่อยก่อตัวขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ BTG ค่ะ 18 บาท 10 สตางค์ราคาก็ยังทรงๆ หลังจากที่รูดลงมาทำนิวโลเหมือนกัน 15 บาท 50 หุ้นใหญ่หลาย ๆ ตัวบนเซ็ตร้อยนี่คือแบบหลุดลงมาเยอะมากนะคะ ตอนนี้ก่อตัวขึ้นมาอยู่ ยังยก high ไปไม่ได้ค่ะ ยังไม่ผ่านด่าน 20 บาททรงนี้เพื่อมาแตะแนวต้านสำคัญ 25 บาทค่ะ ด่านวัดใจจะไปต่อไหวหรือเปล่า แล้วก็ BTS ยังอยู่กรอบล่างค่ะ ปล่อยไปก่อนละกัน CBG 43 บาท 75 สตางค์ตัวนี้ก็ยังอยู่กรอบล่างค่ะ หลังจากที่ลงมาแตะแนวรับ worst case ของเราเนาะ 40 บาททรงนี้นะคะ ก็ชะลอนิดหน่อย ยังไม่วิ่งและก็ไปต่อไม่ได้ เราให้แนวต้านในระยะสั้น 50 แล้วก็ 60 บาท อดีตแนวรับเดิมเราให้เป็นแนวต้านสำคัญก็คือ 60 บาททรงนี้จะไปต่อไหวไหม แต่ถ้าแตะแล้วไปไม่ได้เนี่ยก็ที่เดิมค่ะ แนวรับ worst case ของเรา 40 บาทโซนนี้นะคะ ในระยะสั้นสำหรับ CBG ส่วน CENTEL ค่ะ 33 บาทตัวนี้ก็ขยับปรับขึ้นมาแล้วนี่ สังเกตดูเขาโดนกระหน่ำเทลึกขนาดนี้ พอเขาดีดตัวพุ่งขึ้นมาเนี่ย สังเกตดูว่าเขาวิ่งขึ้นมาชะลออยู่โซนไหน เราให้เป็นแนวต้านสำคัญ 34 บาทนะคะ สังเกตดูโซนเนี้ย 33 34 บาทเนี่ย พยายามจะวิ่งไปให้ได้ แต่ไปไม่ได้ทำ new low อีกรอบหนึ่งฮึดสู้ไปไม่ได้ ย่อไปไม่ได้ย่อแบบหลายรอบมากๆนะคะ สังเกตดู CENTEL เนี่ย พฤติกรรมราคาของหุ้นแต่ละตัวแต่ละ sector ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าผ่านไปได้วิ่งสวยเหมือนกันนี่ 40 บาทโซนนี้นะสำหรับ CENTEL แล้วก็คอมเซเว่นค่ะ 20 บาท 40 ไปต่อไม่ได้ก็ชะลอเหมือนกัน ตัวนี้ลุ้นนะ 2 รอบแล้วในเดือนนี้ที่เตือนว่าถ้าฉันหลุด 20 บาทลงมาเมื่อไหร่ ตั้งต้นใหม่เหมือนกัน 16-17 บาทค่ะสำหรับคอมเซเว่นนะคะ แล้วก็ถ้าไปต่อเนี่ยคือต้องผ่านด่านเนี่ยแนวต้านสำคัญอะที่พยายามจะวิ่งหลายรอบแล้ว ตั้งแต่ในช่วงไตรมาสที่ 4 ปีที่แล้วมาจนถึงไตรมาสที่ 4 ปีนี้ 1 ปีแล้ว 27-28 บาท ต้องผ่านไปให้ได้ถึงจะกลับตัวเป็นขาขึ้นนะคะสำหรับ Com7 ค่ะ มาต่อกันที่ CPO ค่ะ ตัวที่เรารอให้เขาหลุดร่วงลงมาโซนนี้ค่ะ worst case 38-40 บาท ยังไม่หลุดแต่ก็ยังไม่วิ่งเหมือนกัน แต่อย่าให้วิ่ง ถ้าวิ่งเนี่ยก็จะมาเจอด่านนี้ก่อน 48 บาท เพื่อยกไฮมาแตะอดีตแนวรับเดิมเราให้เป็นแนวต้าน 55 บาททรงนี้นะ แล้วก็อีกตัวค่ะ CPF 21 บาท 80 ไม่หลุด 20 บาทของเราก็ดีตัวพุ่งขึ้นมานะคะ แต่รอบนี้ถ้าจะยกไฮไปต่อก็คือ 24 บาททรงนี้เพื่อมาแตะแนวต้านสำคัญ 25-26 บาทไปต่อให้ได้ แต่ถ้าไปไม่ไหวที่เดิม 20 บาทหลุดมาเมื่อไหร่ เรารอได้นะคะ 17 บาททรงนี้ค่ะสำหรับ CPF แล้วก็ส่วน Delta ค่ะ หลังจากที่โดนกระชากโดนเทลงมา พักเหนื่อยอยู่อดีตแนวต้านเดิม 170 บาทต้นๆทรงนี้นะคะ และถ้าหลุดเราก็ยังให้แนวรับเหมือนเดิม 140 บาทค่ะ หลุด 140 บาทมาเมื่อไหร่มีโอกาสลุ้นกลับตัวเป็นขาลงมาพักอยู่โซนนี้ 119-120 บาท ปรับฐานโซนนี้อีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับเดลต้าจะไหวไหมนะ แล้วก็รอลุ้นงบตลอดทั้งปีด้วยเนาะขอปิดท้ายหุ้นใหญ่อย่าง EGCO ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์เรามาต่อกันให้จุกๆในระยะสั้นรวมถึงตลาดหุ้นอเมริกาด้วยนะคะ EGCO เนี่ยอยู่ที่ 113 บาท ตัวนี้ก็ยังไปต่อไม่ได้เหมือนกัน เราอยากจะพาทุกคนมาดูราคา book ของ EGCO หุ้นใน sector นี้นะคะ อยู่ที่ 113 บาท ราคาปัจจุบัน แต่ book คือ 195 บาท PBV เนี่ยยังถือว่าต่ำกว่า book อยู่เช่นกันนะ แล้วก็มีการขึ้นเครื่องหมาย XD 1 ปี 2 รอบจากสถิติที่ผ่านมา ตัวนี้ทำ new low สุดๆนะ ลงมาแต่อยู่ที่ 85 บาทค่ะ ในช่วงต้นปีที่ผ่านมา ต้นปีนี้นะคะ แล้วก็ดีดตัวพุ่งขึ้นมาทำ high สูงสุดได้อยู่ที่ 143 บาท แล้วก็ไปต่อไม่ไหว ตอนนี้พักเหนื่อยอยู่ค่ะ อยู่โซนประมาณ 110 บาทต้นๆ ยังไม่วิ่ง แต่ถ้าวิ่งเนี่ยก็จะมาเจอแนวต้าน 118 120 บาททรงนี้ แล้วก็ยกไฮมาที่เดิมทรงนี้ก่อนนะคะ วัดใจรอบนี้ถ้าไม่หลุดก็คือมีโอกาสลุ้นไปต่อ แต่ถ้าหลุดก็จะมาพักอยู่ที่ 100 ต้นๆโซนนี้ 90 บาท แล้วก็ worst case ของเราตั้งต้นใหม่เหมือนกัน 80 บาทค่ะสำหรับ EGCO ก่อนจบคลิปเช่นเคยค่ะ ขอพาทุกคนมาอัปเดต DR ที่ underlying กับตลาดหุ้นต่างประเทศสักหน่อย Apple 010380 ยังชะลอนะคะ แล้วก็ AMD 80 ยังอยู่โซนนี้นะคะ Amazon 010680 ค่ะ ยังไม่หลุด ใจเราก็รออยู่ยังไม่หลุดมานะคะ ยังชะลออยู่โซนแนวรับ1บาท80 อยู่ค่ะ รอดูตัวแม่ด้วยนะคะ แล้วก็ ASML 01 หลังจากที่บวกขึ้นมาได้ยังอยู่ที่เดิม Alibaba ค่ะ 01061323 และก็ 80 ชะลอเหมือนกันตัวนี้ยังไม่หลุดนะคะ ยังชะลออยู่โซนอดีตแนวต้านเดิมอยู่ หลุดมาเมื่อไหร่มีโอกาสลงมาแตะโซนนี้นะ4บาท30 ต้นๆทรงนี้เรายินดีต้อนรับสำหรับ BABA 80 นะคะ แล้วก็ BAC 03 ค่ะ ตัวนี้ยังอยู่กรอบบนนะคะ เพราะว่าตัวแม่ก็บวกขึ้นทำไฮเหมือนกัน 56 USD จับตาดูอยู่ว่าจะย่อมากน้อยแค่ไหนนะ แล้วก็ส่วน CATL 12380 ยังชะลอค่ะ ยังไม่วิ่ง ตลาดหุ้นจีนก็ยังอยู่ในโซนนี้นะคะ แล้วก็เหมือนจะมีตัว CN23 เข้ามาด้วยนะ นี่ตัวนี้รออยู่นะคะ จะเข้ามาวันไหนเนาะ ขอดู Google หน่อย Google ยังชะลอนะคะยังแต่ความชะลอเขายังอยู่กรอบบนนะสำหรับตัวนี้นะคะ ปล่อยไปก่อนแล้วกัน รอกลับตัวเป็นขาลง แต่ตัวที่ลงมาแล้วอีกครั้งหนึ่งก็คือ KO80 ค่ะ โคคาโคล่าตัวนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเลยค่ะทุกคน ลงมาได้เลย2บาท10โซนนี้แล้วก็ 2 บาทต้นๆ new low ลงมารับเราสักครั้งหนึ่งเพราะว่ารอบนี้เราพลาดไปนะคะแล้วเขาดีดตัวพุ่งขึ้นมา เราก็เลยอดใจรอค่ะ รอว่าเขาจะหลุดลงมารับเราอีกรอบหนึ่งหรือเปล่า ตอนนี้หันหัวทิ่มลงมาแล้วนะคะ แล้วก็ส่วน LVMS 01 ค่ะ ยังชะลอ 14 บาทไม่ผ่านด่านนี้ขึ้นไปได้นะ เมตาไม่หลุดนะ2บาท58 สตางค์ชะลอเหมือนกันค่ะ ใจเราก็รออยู่นะ2บาท40 โซนนี้แล้วก็ 2 บาทต้นๆ ยินดีต้อนรับเมตา 80 ลงมาได้เลย Microsoft 80 ยังไม่หลุดแนวรับที่7บาท50 สตางค์เหมือนกันค่ะ วันนี้แหยกขามาหรือเปล่า ยังไม่แหยกขามาเท่าไหร่นะ ยังอยู่แนวรับโซนนี้ NDX 01 บวกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว ส่วน Netflix ก็ยังชะลอค่ะ รอลุ้นตัวแม่คืนนี้จะหลุด 90 USD หรือเปล่านะ แล้วก็ Nvidia ค่ะ ยังบวกเขียวอยู่นะคะ วันนี้ Oracle ยังอยู่โซนนี้ค่ะ ชะลอนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ SAA 19 ยังอยู่ที่เดิม 15บาท60 ไม่หลุดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ Starbucks ลงมาได้เลยค่ะ ทรงนี้แหยกขามาไหม ยังไม่ได้แหยกขาหลุดแนวรับทรงนี้ลงมานะคะ เรารออยู่ 1 บาทต้นๆค่ะ แล้วก็ขอปิดท้ายด้วย Tesla เป็นอย่างไร ตัวนี้ยังอยู่กรอบบนนะ นี่ 3 บาทแตะแนวต้านก็ชะลอค่ะ Next Station ก็คือ3บาท30 ทรงนี้สำหรับสายเก็งกำไรเจอกำไรทิพย์ทยอย take profit กำไรจริงออกมา จะรู้สึกสบายใจกว่านะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์เรามาอัปเดตตลาดหุ้นไทยแล้วก็ตลาดหุ้นต่างประเทศกันต่อค่ะ
และก่อนจบคลิปในวันนี้ค่ะ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิป EP ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ